เนื้อแน่น
ป๊า
เนื้อ
ด
โอ้โหเป็นช่อเป็น
แน่นกรอบหนึบ
เนี่ย
กอเลย
แซ่บ
นี่
โอ้ย
ยากเด้
สุด
เข้ามาเลยได้รอบแรกเนาะแต่ว่าบ่เห็นเห็ด
กำลังขึ้น
แล้ว
นี่พี่น้อง
เปิด พอแล้วเนาะ
ของบ่พ้นเขาจับ
ต้องกดนำ โอ้ยเสียดายเด้อ้าย แต่พอดอกใดดอกเอาใดเนาะ
แกสวัสดีครับผม
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
วันนี้พอกันอยู่ช่องช่างค่ำคือเก่าได้ครับผมอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม
ค่ะ
วันนี้ก็พี่เจยมานำเนาะ
ค่ะ
มาลุ้นในกันนะครับผม
มานำหอย
มานำหอย
วันนี้ก็ ควรวัดพะลุยเนาะค่ะเนาะ
ควรวัดครับผม
ไกด์นำทาง
ไกลนำทางคือเก่า
ผู้นำทางของเราคือเก่า
ครับผมวันนี้พอเฮ็ดหยังมันเฮ็ดหยังลุยในกันเลยครับผมวันนี้
ไปค่ะ
ไป
ไปลุยในกันเลยครับผม
มันหมายสุผู้สุคนเด้อ
ว้าดอกงามดอกแตกก็มีด้วยครับแกงแสบพี่น้องนี่
แม่นค่ะ
เฮ็ดยำแรงนี่ละ
มาเนี่ย ดอกมันแตกโอ้ยขาใหญ่ขางาม โอ้
เต็มเลย
ย
เป็นแถวเลยครับพี่กันบอกเขาด้วยพี่บ้านนะ
ดูว่า เนี่ยแล้วว่าพ่อใหญ่กระทะวะ อู้นี่ดิอ่ะสองดอกลุ่ม
ดอกหน่อยเป็นแถวเลยเพื่อน
โอ้ยเพิ่นเฒ่าเพิ่นเฒ่าเพิ่นเฒ่าถิ่มเลย
โอ้ยเป็นแถวเลย
แม่นอันนี้คือสิบ่ได้เนาะไอ้เนาะ เฒ่าแล้ว
อันพอดอกสาวเนี่ย
นี่ค่ะ
มาพอสาโคตรดิ
แม่น
โอ้ยทับถมเลย
เป็นแผ่นเลย
แกงไปแกง ดอกบ้านใส่ภูเฒ่าแกง
บ้านบ่ได้แล้วเสียแล้วโอ้ย
โอ้ยพี่น้องเนาะ
แดดเนาะ
เด็ดนะ ผู้ทองขาวเนาะ
อุ้ยอันนี้งามอ่ะ
ทองขาวเลย
นี่ดอกแม่นค่ะ
ป๊าดนี่เป็นดอกงามเลย
ได้บ่นี่ อุ้ยดอกแข็งกำลังงามเลยค่ะ
แข็ง งานทองขาวๆเลย
จ้ะแม่น
อ่ะดีครับเพื่อน
ป๊าด
ดอกนี้กำลังแกงเนาะรุ่นนี้เนาะ
แม่นค่ะ สวยงามแห้งจ้า
ดอกงาม ดอกแตกเนาะ นี่ละแกงแสบเพราะว่า
แม่นค่ะ
คุณ
อู้นั่นดิ เนี่ยงามเหมือนกัน อุ้ยดอกเนี่ย นี่
ดอกงามครับ
สีดอกแหมคือใบตองค่ะ นี่จ้ะ ดอกสวยๆเลย อุ้ยเขาดงหน่อยหน่อยเนาะ
ดอกหน่อย
คล้ายๆเห็ด
โอ้โห
อิหยังก็ตับเต่า
กอเป็นกอเลยนี่เคลียร์เคลียร์อันนี้ถือด้วยค่ะ
แซ่บครับแซ่บเนื้อแน่น
ป้า
เนื้อแน่นกรอบหนึบ
โอ้โหเป็นช่อเป็นกอเลย
เนี่ย
แซ่บ
เนื้อหมู
นี่
โอ
งาม
้ยสุดยอดเลยเด็กแกงหนึ่งเลย
สุดยอดเลยค่ะ
เดี๋ยวแจ้งเลยเจ็บตา
ขอบคุณเพียรแล้วครับผม เรื่องอุ้ยตายหยากเลยพี่น้องหกนั่น
ไม่ใช่ก็ดอกนึง
เรื่องว่ากระตายทับเลยเด้อ
เอา
นั่น
เรียบร้อยค่ะ
เหยียบอีกดอกนึง
ไหนเอาไหนอุ้ย
นั่นในขานั่น
ไม่เห็นค่ะ
กระตาว่างทับตะปุดอีกดอกนึง
นี่ บ่เห็นเห็ดบ่เห็นเห็ดมืดค่ะ
<laughs> แนมยากมืดเนาะ เดินทางเถอะ
ดอก โอ้ งานสอง ดอกงามหน่อย
อุ้ยขาผู ตาทับเห็ดอยู่
เห็ดนี่แสบด้วยค่ะ
เห็ดยำแหลงเนาะ
เห็ด เป็นเห็ดดินเนาะสีชมพู
ใครมาทะเบียนพี่ เห็นเบ้อ บอดี้แข็งอยู่โอ้ข้าน้ำ เอาข้าน้ำ
นี่มัน จุดทั้งหมด นี่
เหยียบเลยนะขา
โอ้ ยเหยียบเลยนี่ขาพุ่นน่ะนี่
เนี่ยแหละแสบ
ไทยละเหยียบ
ตายละ
อุ้ยนั่นเหยียบเสียดอกนึง
ไหน
อ่ะ
งามเด้อค่ะนี่ แดงสำเนาะ อุ้ยนั่นได้อายเยี่ยมมาแล้ว
แน่ไปละเหยียบ อู้เต็มเลยว่ะ
อ่อนต้นเลย
อ่อนต้นเลยเลือดเนาะ
เห็นบ่
เห็น
หลายดอกเลยนะ
นี่ นี่หลายดอก
ปิดมาเถอะ
โอ้หอมเดียวเลย ดอกนี้จะสีแตกน้อยๆเนาะ
จ้ะเพราะว่าเป็น
ตามสภาพดิน
แม่ค่ะ
เอาเท่าที่เอาได้แล้ว
แกงแสบมียังเด้อ หอม
ดิใส่ต้องกับแม่นี่ก็ได้
นี่ นี่ค่ะ นี่ คุณน่ะ
โอ้หลายครับเนาะ แม่งไปต้องหาเนี่ยไม่ค่อยเห็น
แม่นจ้ะ นี่
เป็นแถวไปเลย
คุณเอาอะไรละ โอ้ทานนี่ เนี่ย
ดอกนี้แม่ให้เลยเนาะ
โอ้กระต่ายเนี่ย
เหยียบเพิ่มเนี่ย ออกโป่งเลย
แม่นค่ะ
เขียวบ่แม่นบ่มึงเด้อ
ไงบ่เห็นบ่เห็นจับ
มันจะมีตรงไหนขวางดิเส้นเสือ
หอม ได้
เห็ดเขียวเห็ดแดง
แม่นค่ะมันมีสีเขียวนี่
เอาเขียวมาจากมดแล้วเดือนมดกัดดิ
เกี่ยวไว้ก่อน เดี๋ยวมาหาแล้วมด
มันกัดเจ็บนะโอ้ยปุ่น
แม่
เต็มเลย ป้าโถไต่ท้องหนึ่งเพื่อน โอ้ย
นี่อันนี้เพิ่งแม่นหมดเลย
หมดเลย ปุ่นเป็นแถวเลยเอาที่ก้อนแถว
อุ้ยนี่เดียเหยียบกระพอง
เอ้านี่นี่ไต่ไปท้องกับแม่ดีนะเนี่ย นี่ไต่ท้องแม่นบ่นี่ ที่เป็นเพิ่มนี่ได้เดือนนี่
แม่นค่ะ
นี่ครับผม
นี่ค่ะโอ้ยค่ะ
อุ้ยนั่น ต้องหาเนาะ กันเคลียร์หาหลายเด้นี่
เข้าไกลๆเบิ่ง
เขาบ่ได้เอาเส้นคลิปเลย
บ่ได้เกลียด้วยค่ะเก็บ มาพี่ค่ะ
อุ้ยหลายคักหลายเนี่ย
โฟมกันเลย
แม่นหมดเลยผุ่นผุ่นผุ่นอุ้ยพี่น้อง
โอ้ย เต็มเลย
แห้งเปิดแห้งพอ
แม่ค่ะเต็มโต๊ะ
ผีจะเลือดพี่น้ำเนาะเลือดผีก่อน พุ่นมันหมดเลยพุ่น
แม่โอ้ยใช่เดี๋ยวเบิ่งสิเปิดให้เบิ่ง
โอ้ วู้วู้
แป๊บนึงแป๊บนึง จะเอิ่นเอ่ยก่อน เดี๋ยว
นี่พี่น้อง
เปิด พอเลยเนาะ
ของบ่พ้นเขาจับ
ต้องกดน้ำ โอ้ยเสียดายเด้อ้าย แต่พอดอกใดดอกเอาใดเนาะค่ะเนาะ
แกงแสบๆเลยครับนี่ หอม เดี๋ยวดอกคุณให้เสด็จ
ดอกนี่เป็นผู้ โอ้หน่อยหมดเห็ดเลย
ก็ลงครับผม
อ๋อเขาดงหน่อยก็มีนะอ้าย
ลงหน่อย ยังรอทุกคน
โอ้
เสดือนลักทางหลังเลยเสดือนเขาขาดแต่บอกทางหน้าเขาลักเอาทางหลังเลย
ยังวะ ข้างหลังนานเห็นบ่มือเงามือหยังล่ะ
มือมือยาวๆสาวใดสาวเอาเลยเสดือน
รักเอ่ยรักเอ่ย
บ่
แต่อยู่ไส
เอาเผามาปีมาปี
แต่อยู่ไส
รักเอ่ยรักเอ่ย
เดี๋ยวสิตึกแสเพิ่นต้องออกมา
พี่เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยเนินเฮียหมด
ก็ลอยเอาทางหลังนี่เต็มกำมือออกมาเลยพี่น้อง
เอาใส่มือก่อนเสียง ผู้ซื้อมาเดือนเดี๋ยวก่อน สลัดแล้วไม่เฮาก็ได้
โอ้ยพลาดบางหันจอยหลงหลง
โอ้ยหมูแหม
เอาไปเจ้าสาวดอกเลยมึงนี่เอา อุ้ยกำลังขึ้นเดือนเนาะ
แม่นจ้ะ
พี่ฝน มาแบกก้อนไม้ไปถากันนะ
โอ้ย
เฮ็ดอยู่ใต้ขอนไม้บ่
นี่จ้ะ
เดี๋ยวรอแป๊บ
มาดู
เอาอยู่เลย
พ่อใหญ่เหยียบ
เหยียบแล้วมั้ง
พญาเหยียบเฮ็ดแล้ว
กิ่งเลย
นาน
ผู้เฒ่าเหยียบเฮ็ดเลย
ให้ละเฮ็ดตะผีเลย
นี่จ้ะ
ผู้ดอกหน่อยให้พี่น้องโอ้ยลายตานี่เด้อครับผม
ลาย
ว่าหกแห้ง
หกจ้ะ
ตาหก พูดเป็นแถวเลยเอา ลุย
ขอคมเลยดิ
เหงาไปข้างโพน
เนี่ยค่ะ
ไป อุ้ย ตัวหกแห้ง
เหยียบเก็บโลด บ่เก็บบ่เหยียบนั่ง
ไม่ทำเฮ็ดแล้วอวยไปอวยมาอยู่
คือเก่าเด้อครับผมมื้อนี้กับพ่อใหญ่ข้องขั้วนาวัดพาลุยครับผม
เฮ็ดกันละเด้อท่านพี่
โอ้ยพ่อใหญ่เหยียบจนแปะอีหลี
ม่วนแห้งญาติเฮ็ดกันครับ
ม่วน แต่ว่ากับหนทางหารือโหนแห้งพี่น้องเบิ่งปลาเด้อครับผม หกแห้งตรงมนต้องดุดอย่างเดียว ไปลุยกันยาวๆครับผม
โอ้ย
โอ้ย กำลังขึ้นเลย
แม่นค่ะ
โอ้ กำลังขึ้นดอกนี้หน่อยอ่อน
แต่ว่าคันแนมยากแท้เด้ เข้ามาเลยได้รอบแรกเนาะ แต่ว่าบ่เห็นเห็ด
กำลังขึ้น
เข้ามาอีก แตกจ้ะ โอ้
ดอกนี้แกงได้
แม่นค่ะ
ขาวก็มีนะครับเนี่ย
ไม่ขาวค่ะ
เอาเนี่ย
จ้ะ นี่ อุ้ย งามแฮงจ้ะ นั่น
เป็นดาวเลย
แม่นค่ะ กระโดด ป๊าด นี่ค่ะ
ได้ปะ
ได้
โอ้ย ขาไปแล้วเสาเดือน
ดอกงามๆ เลยจ้ะ
นี่ล่ะแถวบริเวณเนี่ยหาเบิ่งดีๆ
เฮ้ย เดือนเต็มเลย
โอ้ย
เอาละผลก่อนบ่ ฮะ เอาไหลมาพี่จ้ะนะ
เรื่องมันก็เอ้ย
โอ้ย บังภูมิใหม่โทรศัพท์บ่อยากจับภาพเอา
แม่น นี่จ้ะ
นี่เด้อ นี่เด้อ โอ้ย เหยียบ เหยียบพร้อม พี่สาวเดือนนี่ต้นไม้ก้อนนี่
ไห้
นี่
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
พอแล้ว โหลดังเด้อ โหลดัง
โหลดัง โหลดัง เอ้ย เจอสิได้ยิน
เจอสิได้ยินเด้อ
เอา ปาก
อย่าปากแห้ง อ่ะ เขาจะหายแล้ว เขาจะหายแล้ว เอา
ได้นั่งอยู่กันนะ
โอ้ย เหยียบขาเพิ่น
ตาเขา โอ้ย เต็มตาจ่อย แนมยากยากเนาะ
แม่นค่ะ
หกแห้งนำ เอา หยอดไหลหยอดหมานครับผม
สวัสดีครับ
เบิ่งความหมานเลยครับผมมื้อนี้ เห็ดผึ้งเทียน เห็ดผึ้งเขาเนาะ
แม่นค่ะ
สองอย่างสามอย่างอยู่นี่แหละครับผม
เห็ดผึ้งเทียน เห็ดผึ้งเขา
หน้าแลเนี่ย
หน้าแล
หน้าแล
หน้าแล หน้าเมา
เฮ้ย อันนี้มันเป็นจังได๋
เห็ดยามแลงพี่น้องนี่ แต่ส่ำนี้ก็ถือว่าสุดยอด
สุดยอดอีหลี ยังว่า งึดสะอื่นสะอ่อน
เห็ดน้ำหมอก
อีหยังกันเนาะ เอ้าก็ซั่นละ
เดี๋ยวพักกินข้าวก่อนเนาะ
ค่ะ
สิลุยต่อหรือว่าจังใดพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับผม
รอลุ้น
ค่ะ รอลุ้นรอชมเนาะค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ